มาลูกมา
หนูพันอะไรอะลูก
บัวโบครับ
ยังเลย
เออจะซื้อไปไว้บ้านสักต้น
ไม่เอา
เออเลยด้วย
ไม่ถูกครับ น่ารัก
ได้ไปจดไว้
ไปตั้งไปติดตั้งออโต้เลยนะกดสีแดงอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมันข้ามแปดชั่วโมง
ซื้ออะไรปะล่ะ เดี๋ยวก็ถือเองดูซื้ออะไรป่ะ
ก็ เป็นส่วนรวมเลยนะครับแจ้งเป็นส่วนรวมเลยนะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้ผ่านจุดคัดกรองนะครับ อ่า
เล่นได้ครับ
ตรวจนะครับ มันมีมาตรการแน่นอนนะครับอ่าหมวดผลิตก็เดินตรวจนะครับใครที่ยังไม่ได้ผ่านจุดคัดกรองก็รีบไปนะครับ
ผมเอาแค่พัน
ตลาดเราไม่ลดกาดนะครับ เราไม่ลดกาด ก็คุยให้ฟังเมื่อเช้าแล้วนะครับว่า ตลาด บางตลาดนะครับใกล้ๆจังหวัดเรา
ปล่อย
ปิดกันไปหลายตลาดแล้วนะครับ เราไม่ลดกาดแน่นอน
โอ้ย
นะครับ ถ้าลดกาดเดี๋ยวท่านจะไม่มีที่ขายของนะครับ เพราะฉะนั้น เสียเวลาแป๊บเดียวไปผ่านจุดคัดกรองกันนะครับ มาตรการตามมาแน่นอนนะครับ
เฮ้ยดูดีแท็กก่อนดิ มาลูกมา ครับผมบ้าบอมาเที่ยวหน้าค่ายครับ พามาเข้าสังคมหน่อย
มาจับร้อยนะ เดินเล่นไปเลย
พ่อ มีรองเท้าให้บ้าบอใส่เปล่า
ไอ้โอ้ย อะไรเนี่ย
แม่สวัสดีครับ
นี่จ้ะ
พ่อสวัสดีครับ
พ่อมา
มาเร็ว
บ้าบอหาพ่อแล้วมาเนี่ย
มาเมื่อไหร่เนี่ย
หาปูกันหาปูกัน
มา
หาปูกันหาปูก่อน ดูในโทรศัพท์นึกว่ามันเล็ก
ไม่เล็กนะ เล็กปะล่ะ
แล้วจะแอนไปไหนอ่ะ อ๋อเข้าบ้าน
อืมให้แจ้นเฝ้าบ้านมั่ง
เออ จ้ะ ผู้พานหรือใครเขา
นางอุ้มนะผู้พันนางอุ้มไหมได้
จับได้จับได้ไหม
นางอุ้มไหม
ได้ครับได้ครับ
ผู้พานอุ้มด้วย
ไม่กัดครับ
เออนางอุ้ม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 
มัน ตอนนี้เป็นมิตรกับมนุษย์
อืม
นางอุ้มไหมนางอุ้มจริงๆเลย
แล้วแจ้นไว้บ้านแล้วไง
แจ้นอยู่บ้าน
โอ้โห
อ๋อเจ้าเดียวใจแอนเนี่ยเนี่ย
โอ้ย เจ็ดสิบโลได้ไหมเนี่ย
อันนี้บ้าบอ
ฮะ
นี่บ้าบอผู้พันจับก็จะสายจนจะสุด
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดสิบโลได้ไหมเนี่ย
แกขี่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึง
ฮะ
เลิก
ยังไม่ได้ช่าง
อย่าอย่าคิด
ขี่ได้เลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่เลี้ยงมันต้องเลี้ยงอย่างนี้นี่
อย่าให้หวัดดีมือจังเลยตั้งแต่ยังไม่มือเราเนี่ย
แล้วใส่อะไรมาเนี่ย
ใส่บล็อกมาเลย
ตัวตูน ร้อยหนึ่ง
ยังไง ยังไงครับ สุภาพบุรุษด้วยเนี่ย
วันนี้ไม่เกินสามโมงหมด
อืมเท่ดีว่ะ
นี่เนี่ยเนี่ย
ใจแอนใจแอนมันก็หล่อ
จริงๆแค่ห้าสิบ
ใจแอนมันก็หล่อ ใจแอนหล่อ
แต่ผมว่าน่ากลัว
แต่มันก็บางที
น่ากลัว น่ากลัวกว่านี่อันนี้ดูหน้าเป็นมิตรกว่า
ทุกวันเข้าไปเออเลยเดินอุ้มเข้าตลาด
อุ้มเลยผู้พันอุ้มเลย
เอาอุ้มมันขึ้นก่อนเถอะ
อุ้มเลย
หลังจะหักนะ
เออมีการจะเข้าเอวนู่น
เดี๋ยวไปก่อนพ่อ
อุ้มเขาขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะขึ้นหรอก
มาบ้าบอมา มาลูกมา
ใหญ่ใหญ่กว่าเค้กอีกนะ
ไม่ไข่ไข่ไข่เนี่ยไข่ไข่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแพงอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่ไข่เนี่ย ไม่ไข่ไข่เนี่ย
หน้าไปดี
บ้าบอบ้าบอเหรอชื่อบ้าบอไม่น่าชื่อบ้าบอเลยเนี่ย
เนี่ยบ้าบอละแม่
อ๋อไม่น่าชื่อบ้าบอเลยเนี่ย วันนี้เอาไปบ้าบ้าจะกลัวไหมเนี่ย
น้าน้าอุ้มไหมพี่นี้น้าอุ้ม
เนี่ย
อ่ะ
หน้าเหลือเกิน
อย่างเงี้ยเหรออ่ะเอาอย่างเงี้ย ไม่มาลูกอ่ะ นี่เดินซอยนี่เลย อ่ะ อันนี้ไง อ๋อร้านนั้นก็จะมี ไม่ซื้ออ่ะ
ไม่ได้แล้วคนเคยเดิน
อืม
โอ้เอากับหัวใหญ่กว่าหัวแกอีกอะ
พลอย อืม มันมีแล้วอ่ะเดี๋ย มา แจนบอกแจนเคยมาแล้วให้ให้บ้าบอมาแทนแม่ คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ซึ่งก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรต้องขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ทั้งนี้ในระยะนี้ค่ะฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้
นี่มา
และกรุงเทพมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันลดลงเนื่องจากบริเวณประเทศไทยมีฝนตกบางพื้นที่ภาคเหนือ จากเขตมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ดูไว้อะ
ไม่ดูครับ
ไอ้น้องกัดคนไหมลูก
ไม่กัดครับ
มันน่ารักจังเลยว่าไม่กัดนะ
น่ารักครับ อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวพอวะ
อ่า
หน้าเดินนะ
ไหนวะ
ฮะ ฮะ นี่อะไรนะตัวเนี้ย
บ้าบอ โซ่เส้นเท่าไหร่วะเนี่ย มาใครบ้างเนี่ย
มาเนี่ยโอ้
อ๋อ แป๊บสวัสดีครับ เอ้าเอาไปเลี้ยงเปล่ามาดิไม่กัดหรอก เอ๊ะกัดหรือจะเอามาทำไมอ่ะ
ใจแอนเนี่ย
บ้าบอ
บ้าบอ
อืม ไป ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กับลุงแป๊ะเปล่า ฮะ
ไม่เอาอะ
นะ บ้าบออยู่กับลุงแป๊ะเปล่า
ใหญ่กว่าใจแอนเนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อืม
ไอแอนกลัวไหมเนี่ย
นี่จะดื้อเอาไหวไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไหวอ่ะมันลากเราตายเลย
ก็ใส่ยังไงใส่ชกเชนเนี่ยไม่ดึงไม่ได้หรอก พอมันหายใจไม่ออกเดี๋ยวมันก็หยุด เนี่ย
เฮ้ยลงเฟซในบ้านมะเกลือ
เออนะ น้องน้องนะรอน้องแม่
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
คนที่ท้องก็เสีย
เหรอ
อืมวันนี้ไปเก็บกระดูกเนี่ย
กี่กี่ปี
สองปี
โอ้โหตัวเบลอเลย
ปากนี่เราหนัก
ไม่ไหวแล้วถ้าทำมันดื้อ
ทำมันดื้อเอาไหวไหมเนี่ยมันรั้นอ่ะ
ไหวก็เนี่ยก็อยู่เนี่ยมันไม่ไปอะไรเนี่ยมันหมามันสอนแล้ว
เนี่ยดูตีนเนี่ยก็สิงโตเห็นไหมล่ะ
หลานมันก็ใจสอน
อืม
มันก็ใจสอนมันด้วย
เนี่ยนะ
เออสับคน
มีกี่ตัวลูกเนี่ยมีกี่ตัว
มีเจ็ดตัว
แบบเนี้ยนะ
แบบนี้มีตัวเดียว
ดูก็ใหญ่กันนี่ ฮะอะไรก็โอ้
เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ตกใจครับเดินได้ครับเดินได้ครับไม่กัดครับ
ไปเพิ่งมาไง
ครับจะรีบไปด้วยเนี่ย พามาเดินเข้าสังคมหน่อย
ดีเนาะมันยังพามาที่ชุมชนชื่ออะไรอะ
ชื่อบ้าบอครับ
ไอ้บ้าบอ
ใช่ หน้าตามันให้ด้วยหน้าหน้าตาบ้าบอ
สองปี
ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เขาเรียกพันธุ์อะไรลุงก็ถาม
บัวโบครับ เซาท์แอฟริกัน
เออ
อ่า
ขนาดหมาไทยกัดคนเสียเงินไม่ใช่น้อยแล้ว
เอาลงมา เอาลงมา เนี่ยร้านพระน่ะ เอง ร้านนั้นน่ะ
ทำไมไม่เอาลูกสาวมาด้วย
ได้ไหมไม่รู้เอา
เอาลงมา
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินบอกว่าขณะนี้พบการลักลอบจุดไฟเผาป่าในหลายพื้นที่ส่งผลให้เริ่มมีผลกระทบด้านปัญหาไฟป่าหมอกควันเพิ่มมากขึ้นทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดสำนัก
อ้าวผมอ่ะ
ที่อนุรักษ์ที่สิบหก
อ้าว
เอา
เออให้หลานได้ไหมให้ผมอ่ะโอ้ยไม่ยอมแล้วเงี้ย
มาตรการในการป้องกัน
ตีนสิงโตเท่ๆเลย
ในพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งขอความร่วม
เต็มที่มาแล้วเหลือ อีกหน่อยอ่ะใหญ่ได้อีกหน่อยถ้าเราอัดอาหารมันก็ใหญ่ได้อีกหน่อย
ตัวนี้อายุได้เท่าไหร่
ไฟป่านะคะ
ก็สิบปีกว่าๆครับ
เลี้ยงอยู่ตั้งแปดปี
หลายอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ที่อำเภอแม่เสลียงนั้นยังพบ
คอย
ในส่วนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินยังไม พบจุดความร้อนสะสมจากดาวเทียมในพื้นที่
มันเหมือนสิงโตเลยอ่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจเบื้องต้นคณะทำงาน
ได้ยัง เดี๋ยวผมไปซื้อปลาร้าก่อน
แก้ไขปัญหาไฟป่าและปล่องควันได้ประชุม
ไปเดินตามลุงแป๊ะไปเลย
ปฏิบัติตามการวางแผน
ไม่ต้องตามใกล้ก็ได้
โดยเปิด
เดี๋ยว
ปฏิบัติการ
ไม่ต้องรักขนาดนั้น
เสียวเสียว
เพื่อลาดตระเวนไฟในพื้นที่
มันไม่กัดหรอกมันกัดมันก็มีอาการแล้วสิ
เพื่อดำเนินการตรวจไฟ
ยังไม่ได้เข้าไปหาแม่เลยเนี่ยต้องรีบกลับบ้านเลยเนี่ย
แผนการเดินลาดตระเวนการจัดจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่
แม่ไม่อยู่ที่นี่
แม่เราอ่ะ
เออ
เพื่อ
อ๋อ
ลด
แม่แจ้วอ่ะ
ปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อีกด้วยนะคะตอนนี้ก็ตั้งเป้าหมายการปฏิบัติ
เพิ่งไปมาเมื่อวานก่อนนะ
เอาตอนนี้ใส่กรงไปด้วย
การ คือการลด
<laughs>
ที่เกิดไฟป่าและก็จุดฮอตสปอตลง
มา
ได้จะเร็ว
ไม่ดุครับ
จับมันได้ไหมเนี่ย
ช่วยเหลือของ
<laughs> เป็นมิตรกับมนุษย์ครับ
ซึ่งค่อนข้างยากและก็ท้าทายมาก
มา
เนื้อที่หกแสนสามหมื่นกว่าไร่นะคะ
มาลูกมา ขี่เปล่าขี่เล่นเปล่า <laughs> มาหาดูโซ่ครับเดินดูโซ่ ดูโซ่เก่าเส้นใหญ่ๆ ไปซื้อปลาร้ากันกี่โมงแล้ววะเนี่ย แปดโมงแล้วอีกครึ่งชั่วโมง ถึงรถพอดีอ่ะ มาลูกมา เลือกเบอร์ได้เลยเบอร์โทรน้องได้ไหมครับ <laughs> นี่มาลูกมา นี่ นี่ลงมา
สำนักงานส่งเสริมส่วนท้องถิ่นสำนักงานคลังจังหวัดสำนักงานประชาสัมพันธ์นะคะรวมไปถึง
ซื้อปลาร้าไปฝากพี่มันก่อน
งานพลังงาน พัสดีจังหวัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะคะสำนักงานศึกษาธิการสำนักงานพระพุทธศาสนาและสำนักงานสถิติจังหวัดลำพูนนะคะซึ่งก็จะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่
ถ้าเป็นใจแอนนะหอบแห้ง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 ไปแล้วเนี่ย
สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะพบผู้ป่วยโควิดยืนยันห้ารายยังรักษาตัวอยู่ห้าร้อยสามสิบราย
ร้านไหนวะเลยไปแล้วร้านนู้นเนาะ โน่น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 โอ้ยมีเพื่อนมาเดินเป็นเพื่อนด้วย บ้าบอนู่น น่ารักเชียว
ในโรงพยาบาลสามสิบเจ็ดรายแยก ในชุมชน สองร้อยสิบแปด ราย แยกกักตัวที่บ้าน
เนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบ้
โอ ยดุด้วย
รายนะคะ ทั้งนี้หากประชาชนตรวจหาเชื้อ
ร้านไหนวะ
เอ ที เค ด้วยตนเองและพบผลตรวจเป็นบวกก็ให้ปฏิบัติตามแปดขั้นตอนที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอนะคะแม้ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดในปัจจุบันอยู่ในภาวะที่ยังทรงตัวและก็ยังมีการควบคุมได้ดีแต่ว่าทุกฝ่ายยังคงต้องป้องกันตนเองตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดหมั่นตรวจ
ลืมร้านแล้วเนี่ย นี่ลง
เอ ที เค และก็สังเกตเฝ้ารักษาอาการอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ไม่
ส่วนของจังหวัดน่านค่ะจัดงานสืบสานประเพณีของดีบ่อเกลือ
อ่ะ เอ
ไอ้นี่
พี่ครับร้านปลาร้าแถวนี้ตรงไหนครับ
ปลาร้าอะไรปลาร้าตักหรือปลาร้า
อ่าครับ
ปลาร้าตักร้านนี้
อ๋อ
ร้านที่มีเจ้าโม
อ๋อครับ ร้านนี้เปล่า
กำเนิดแม่น้ำ
ใช่ร้านนี้เปล่า
รวมถึงภูเขา
ร้านนั้นเขาอยู่ริมนี้ไม่ใช่เหรอ
มันเคยอยู่ตรงนี้อยู่ท้ายมือ
สร้างวัฒนธรรมคนไทยยาวนาน จึงขอจัดการจัดงานนี้ขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมศิลปะ
อ่ะ
ถิ่นวัฒนธรรมคนไทยส่งเสริมท่องเที่ยวเศรษฐกิจของชุมชนและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของ
เอ้ยถือนี่ดิ
เรือ
เดี๋ยวไอ้เสือไหมนี่
นะคะเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ในภาคประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมพลังมวลชน
โจรที่ว่าแน่ยังแพ้ตัวนี้เลย
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมนิทรรศการแสดงอัตลักษณ์และของดีตำบลนิทรรศการของส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆการประกวดเรื่องวัฒนธรรมแต่ละตำบลการแสดงศิลปวัฒนธรรมการประกวดผลิตผลทางการเกษตรนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ขอความร่วมมือสนับสนุนจากทุกภาคส่วนนะคะโดยการจัดงานก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดน่าน สองแสนบาทจากในปีนี้นะคะก็ให้พี่น้องชาวบ่อเกลือและก็อำเภอใกล้เคียงและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
จะออกทางไหน ออกทางนี้หรือว่าจะออกทาง
โควิดคนก็ไม่ไปเลย
ไม่ไปโซนสัตว์เลี้ยงเหรอ มา มาลงมา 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 เล่นได้ครับ
จับได้ไหม
ได้ครับ
น่ารักจังเลยกี่ขวบแล้วคะ
สองขวบแล้วครับ
หล่อจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
หล่อจังเลย หล่อเนาะ จับได้เปล่า
ได้ครับได้ครับ เล่นได้ครับ
ชื่ออะไรคะ
บ้าบอครับ
ชื่อชนะเลิศบ้าบอเหรอลูกมีกลิ่นหมาได้นะเนี่ย
ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่กัดครับ เล่นได้ครับ
ฮัลโหล อะไรพันอะไรอะคะ
บัวโบครับ
โบโบ
South African
กลิ่นที่ขาม
เป็น เป็นเป็นมิตรกับมนุษย์ครับ ไม่กัดครับ
มาลูกนะกี่ขวบคะเนี่ย
สองปีครับจับจับได้ครับ
ปีเนาะ
กอดได้ครับ
กลัว
ไม่กลัว กลัวไหมอ่ะกอดได้
รูปรอขอชมหน่อยจ้ะ บ้าบอ มันหันหน้ามาทางนี้เนี่ย บ้าบอหันหน้ามาทางนี้ไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวไหม
มาบอไปเที่ยวกับแม่เปล่า
หิวน้ำเปล่า
ครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ
ร้อนเนี่ยลูกหิวน้ำแล้วเนี่ย
เขายังเด็กอยู่เลย
ยังเด็กอยู่ครับอ๋อฉี่ละ
อาฉี่ฉี่ไม่เป็นไร
บ้าบอหิวน้ำเนี่ย
หิวน้ำกินน้ำก่อนลูกกินน้ำกินน้ำ ลูกแม่ เด็กน้อยเด็กน้อย
อือหือเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป
รูปหล่อนะลูก
เห็นสาวฉี่แตกเลยอะ ครับ
ศาสนาของพระสงฆ์และศรัทธาของพี่น้อง
บ้าบออยากกินสาว
ในวันออกพรรษาของทุกปีเพื่อแสดงความรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะโดยก่อนเปิดสวนดอกไม้ไอรักบ้านธิจะทำพิธีบวงสรวงเพื่อให้เกิดสิริมงคลในการดำเนินโครงการ
บอย
ในการนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุพจน์ฤทธิ์มา มุนีพราหมณ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอรหันต์ชาวฮินดูเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดจากพระเศียรของพระพรหมเป็นวันนะที่มีหน้าที่ติดต่อกับเทพเจ้าและประกอบพิธีกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพิธีบูชาเทพเจ้าด้วยเครื่องเซ่นไหว้สักการะ
นี่คือรถลูก โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ มาบอกคือรถแล้ว โอ้ย